สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตมุมมองของตัวคริปโตกันต่อนะครับจะมาพูดถึงในส่วนของตัว Bitcoin นะครับก็เป็นประจำนะครับแล้วก็ผมก็จะพยายามอัปเดตในส่วนของตัว Bitcoin ทุกวันนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็แผนล่าสุดที่เราคุยกันก็คือเมื่อวันเสาร์ ที่ผ่านมาก็คือเสาร์ที่ 29 นะครับ ราคาก็ค่อนข้างเคลื่อนที่เป็นไปตามแผนที่ให้ไว้นะครับก็คือมันก็ sideway อย่างที่ผมบอกไปในคลิปอื่นๆนะถ้าเกิดว่าใครตามดูคลิปอื่นเนี่ยผมก็อัปเดตตัว Bitcoin ให้ตลอดนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะ sideway ก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการหลุดโซนตรงนี้ถ้าตรง1ชั่วโมงมันพังก็จะลงแรงแล้วก็ราคาก็ลงแรงก็คือเช้าวันนี้นะครับใครที่ได้ sell หรือว่า short มาและถือมาตั้งแต่ เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผมบอกเนี่ยก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับกำไรในวันนี้ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตแผนของวันนี้แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับก็ดูว่า คืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้ราคาจะเข้าหน้าเทรดที่ผมให้ไว้ไหมก็ถ้าเข้าก็สามารถทำกำไรเพิ่มเติมต่อไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะสามารถ กดติดตามผมได้นะครับที่ช่อง YouTube นะครับก็คือช่อง ตามผมลงทุนคริปโตนะครับก็คือกดค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่าตามผมลงทุนคริปโตนะครับก็สามารถกดติดตามได้นะครับในช่องก็ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยมุมมองเกี่ยวกับตัวคริปโตต่างๆไม่ว่าจะเป็นBitcoin Ethereum Litecoin Dogecoin นะครับ BNB นะ Binance Coin หรือว่า ADA หรือว่า Bitkub นะครับ ก็อนาคตก็อาจจะมี JFin Coin อีกตัวหนึ่งครับเป็นคริปโตในไทยนะครับเพิ่มเติมเข้ามาแล้ว ก็มีประมาณนี้ ก็ฝากด้วยนะครับก็คือฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิป เพื่อแชร์มุมมองแบบนี้ดีๆให้กับพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะครับจะได้เป็นประโยชน์เป็นไอเดียในการเทรดได้นะครับ แล้วก็ใครนะครับที่สนใจในส่วนของการเปิดบัญชีกับทางเพจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือตอนนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีกับทาง Exness นะครับ ก็คือคลิกลิงก์เข้าไป ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี ในส่วนของให้กรอกก็คือคลิกไปที่เปิดบัญชีตรงนี้นะครับ เปิดบัญชีตรงนี้ ก็กรอกข้อมูลตามที่ระบบแจ้งนะครับแล้วก็หรือว่าดูวิธีการเปิดก็ได้นะครับที่ใต้คลิปจะมีบอกอยู่นะครับว่าวิธีการเปิดบัญชี ทำอย่างไรบ้างนะครับ ประมาณนี้หรือว่าถ้าติดขัดตรงไหนก็มีให้แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับก็มีไลน์แอดอยู่ที่ใต้คลิปนะครับก็ลองเข้าไปเปิดดูได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มี อีกทางหนึ่งที่ผมสำหรับใครที่อาจจะยังไม่ได้ชอบเทรด Forex นะครับเพราะบัญชี Forex เนี่ยต้องเป็นการ เหมาะกับการเก็งกำไรแล้วก็ สร้างกระแสเงินสดเป็นวันเพราะว่ามันจะสามารถเทรดได้ทั้งสองฝั่งก็คือทั้งฝั่งขึ้นแล้วก็ฝั่งลงนะครับแต่ถ้าเป็นอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ที่ผมดิวมาใหม่ก็คือเป็นในส่วนของทาง Bitkub นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากเปิด กับทาง Exness ที่เป็น Forex ก็สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงที่มุมขวาเนี่ย อาจจะเล็กนิดนึงครับ หรือว่า ดูลิงก์ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีกับทาง Bitkub นะครับ ก็จะเป็นโบรกเกอร์ในไทยนะครับ ก็สามารถกรอกข้อมูลแล้วก็ทำตาม ตรงนี้ได้นะครับ ก็ความแตกต่างก็คือ ตัว Bitkub ก็ในไทยณตอนนี้ก็คือยังเทรดได้ก็คือฝั่งเดียวก็คือฝั่งมองขึ้น ก็คือจะได้กำไรคือราคา สินทรัพย์ดิจิตอลมีการปรับตัวขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Forex ของทาง Exness ที่ของผมแนะนำเนี่ยเราเทรดได้2ฝั่ง แต่เราต้องวางเงินดีๆนะครับ แต่ถ้า ให้แนะนำก็คือถ้าลงทุนหรือเก็งกำไรระยะสั้นสร้างกระแสเงินสดให้เปิดทาง Exness นะครับ อันนี้คลิกลิงก์นี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากลงทุนระยะยาวนะครับ ให้คลิกลิงก์เปิดกับทาง Bitkub นะครับ เพราะว่าอันเนี้ย จะเหมาะกับการลงทุนระยะยาวมากกว่า เพราะว่าอันเนี้ยต่อให้มันราคามันลงมาขนาดไหนพอร์ตเราก็ไม่แตก แต่ถ้าเป็นตัว Exness เนี่ย วางเงินไม่ดีบริหารเงินไม่ดีเนี่ยพอร์ตระเบิดได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้าตาของลิงก์ก็จะมีประมาณนี้ครับเนี่ยถ้าเรากดมาดูสมมติคลิป อันนี้เป็นคลิป ของ Bitcoin เมื่อวันที่ 29 ที่ผมทำเนี่ย ถ้าเราคลิกตรงนี้ถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นเนี่ยก็คลิกมาแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของลิงก์ก็คือในส่วนของการเปิดบัญชี อันนี้ก็จะเป็นการเปิดบัญชีของทาง Exness ได้เหมือนกันที่ผมแนะนำไป ก็จะคลิกตรงหน้านู้นหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ ใต้คลิปทุกคลิปจะมีนะครับ แล้วก็วิธีการเปิดบัญชีก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่านะครับที่อยากจะ ย้ายมาเทรดกับผมนะครับ เพื่อจะอยากจะรับหรือว่าสอบถามไอเดียมุมมองดีๆนะผ่านไลน์ส่วนตัวไลน์กลุ่มของเราที่เรากำลังจะตอนนี้ผมก็จะทำเป็นไลน์กลุ่มสำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีกับผมเนี่ยไว้สำหรับสอบถามข้อมูลเวลาติดขัดตรงไหน หรือว่าอยากได้ไอเดียมุมมองคริปโตตัวไหนเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้แนะนำตัวไหนก็ เข้ามาสอบถามได้ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าแชทไปครับเพื่อติดต่อย้าย เลขที่ IB นะครับหรือว่าย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลขนี้นะครับ ก็เอาหมายเลขเนี้ย ไปแจ้งในช่องแชทนะครับ แล้วก็มาแจ้งผมอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ประมาณนี้ซึ่งกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าใครแจ้งแล้วเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ peachsoshi ตรงนี้แอดไลน์มาบอกผมได้ ผมก็จะทำการดึงเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อ อัปเดตมุมมองแผนการเทรด ให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เกิดว่าสนใจในส่วนของการเปิดพอร์ตกับทาง Bitkub ก็สามารถคลิกตรงลิงก์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เปิดได้อันนี้จะเป็นการเปิดพอร์ตกับทาง Bitkub ที่ผมแจ้งรายละเอียดไปเมื่อสักครู่นี้ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแผนการเทรดเมื่อวันเสาร์กันหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูคลิปเมื่อวันเสาร์นิดนึงนะครับ ในส่วนของมุมมองที่เราตามเนี่ย ถ้ามันจะผิดเงื่อนไขของ expanding ก็คือหลุดตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้จะเป็นเคสที่ 3 ที่เป็นเคสที่ ABC จบเลยก็คือห้ามเบรก มี new high ตรงนี้ ถามว่าส่วนตัวตามมุมมองไหนก็คือตามมุมมองของ expanding ก็คือเคสแรกก็คือมองว่าในชุดเนี้ย น่าจะย่อมาตรงนี้แล้วก็มี new high นะครับ แล้วค่อยทิ้งตัวลง นะครับแต่คิดว่าน่าจะเล่นท่านี้ นะครับ ก็ให้ตามเคสนี้เป็นหลักแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครมองเคสอื่นไม่ออกเนี่ย ให้ตามเคสนี้ที่ผมแนะนำแล้วกัน ก็คือ มองว่าเดี๋ยวชุดนี้จะย่อมาแล้วขึ้นไปตั้งแต่โซนนี้แหละ แล้วเดี๋ยวอาจจะร่วงนะครับ ก็อาจจะวาง cut ที่ตรงนี้ หรือว่าเผื่อไปตรงนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้น risk reward เนี่ย ถ้าลองดูจากคร่าวๆเนี่ย ถ้าเราเข้าตรงนี้ ตรงนี้อาจจะดูไม่คุ้มนะ target ขายมันจะได้ประมาณนี้ มันก็ประมาณ1ต่อ1นะหรืออาจจะต่ำกว่าตรงนี้ก็ได้ ต่ำกว่าตรงนี้ก็ได้ แต่ target ของ expanding ชุดนี้ก็คือต้องมา cover ตรงนี้ ก็ประมาณ1ต่อ1นะครับ หรือว่าใครจะ cut แค่ตรงแค่ high นี้ก็คุ้มเลยประมาณ1ต่อ5ค่อนข้างคุ้มเลย หรือว่าจะวาง cut แค่โซนนี้ก่อนก็ได้นะ ถ้าเบรกเนี่ยก็คือเลิกเล่นก่อนนะครับ วางแผนใหม่ เพราะมันจะมีเคสที่2กับเคสที่3ที่ผมบอก ประมาณนี้ ก็จะเป็นภาพที่เราได้ก็คือภาพนี้ อันนี้ก็คือเป็นภาพหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ ราคาก็คือไปชนโซนแนวต้านที่ผมให้ไว้ที่ประมาณ 38,000 ถึง 38,700 เหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ผ่านไฮ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา ตรงนี้ แต่ว่าเหมือนกับชุดนี้ไม่น่าจะเล่น expanding นะ น่าจะเป็นเล่นเป็น non ไส้ในมากกว่านะ เพราะราคายังไม่ได้ cover ตรงนี้ แต่ว่าผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะ rebound และลงต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ ราคาก็ดีด rebound แล้วพอดีอัพคลิปช้าไปนิดนึง ตอนแรกจังหวะราคาตัวนี้ก็กะว่าจะให้ ซื้อเล่นหน้า buy ก่อน จริงๆ ตอนนี้ก็น่าเล่นได้อยู่แหละ หาจังหวะเข้าได้อยู่ เดี๋ยวไปดูแผนการเทรดเลย ในส่วนของมุมมองของตัว BTC หรือว่า Bitcoin ในภาพใหญ่เนี่ยผมอัปเดตไปแล้วเมื่อวันเสาร์แล้วก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยลองไปย้อนดูได้ว่าเป็นมุมมองแบบไหนบ้างนะครับเราก็รับมานานตั้งแต่โซนนี้แล้วแหละรอบเนี้ย ใครยังถือรันอยู่ก็ยังได้อยู่ก็ลุ้นเบรกโซนนี้แล้วกัน ก็จะได้ upside ที่เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครยังถืออยู่นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูแผนการเทรดของวันนี้เลยว่าหน้าตาเป็นแบบไหน นะครับ ก็คือยังอันนี้ก็ยังถ้าเป็นมุมมองของเว็บเนี่ยก็ยังเป็น3เคสเดิมนะครับที่เราคุยกัน นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรสำคัญเนี่ย ก็อาจจะมาอัปเดตอีกทีอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งมุมมองก็ยังคล้ายๆกับที่ผมทำแผนในรอบที่แล้วแหละ นะครับ ทีนี้ไอเดียของวันนี้ก็คือเนี่ย ผมมองว่าราคาเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะเล่น1ชั่วโมง overbought ชุดเนี้ยหรือ2ชั่วโมง ชุดเนี้ย นะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังไม่ผ่าน high นะครับ ไม่ผ่าน high ก็คือ ความเสี่ยงของเราก็คือโซนสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นมองว่ามันจะ sideway ก่อน นะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นนะครับหน้า sell หรือว่าหน้า short เนี่ย ไอเดียในการเทรดณตอนนี้นะครับถ้ายังไม่ได้ดูองค์ประกอบภายในเนี่ย ก็คือเราจะดัก sell ที่โซนนี้โซนสีแดงตรงนี้นะครับระวัง cut ที่โซนสีน้ำเงินตรงนี้ ก็ลองดูว่า risk reward คุ้มหรือเปล่านะครับเป้าขายก็น่าจะเป็นโซนสีเขียวด้านล่างนะครับ โซนสีเขียวด้านล่างก็ประมาณ 37,000 ถึง 38,000 เหรียญอันนี้จะเป็นโซน sell หรือว่า short ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้นะครับถ้าราคาขึ้นไปถึงนะ แต่ถ้าเบรกเมื่อไหร่ก็ตามที่เบรกตรงนี้เราเลิกก่อนนะครับ เป็นจุดยอมนะครับ เป็นจุดยอมก็คือตรงนี้ risk reward ของเราก็ดูประมาณนี้1ประมาณ 2% ประมาณ829เหรียญที่เราโดนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า target ที่เราได้นะครับ มองใกล้ๆ low เดิมก่อน ก็ประมาณ1ต่อ1อยู่ประมาณ 1,000 เหรียญกว่าแต่ถ้าได้ตรงนี้ ก็1ต่อ2 1ต่อ3ก็ถ้าได้ตรงนี้เลยก็คุ้มอยู่นะ ยิ่งถ้าเกิดว่ามันหลุดโซนสีน้ำเงินด้านล่างเนี่ยก็ risk reward จะยิ่งคุ้มมากเลยนะครับ มองแบบนี้ มองว่าอย่างน้อยก็ราคาน่าจะลงมาเล่นโซนสีเขียวก่อนแล้วค่อยขึ้นนะมองว่าเป็นโครงสร้าง sideway นะครับ ชุดนี้น่าจะเล่นของ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเนี่ยขึ้นไป overbought แล้วเป็น overbought ไม่ผ่าน high ตรงนี้แล้วก็ค้างย่อลงมามอง target zone ก็คือโซนด้านล่างตรงนี้ นะครับ จะ confirm หลุดก็คือหลุดตรงนี้ทีหนึ่งจะมาหาเป้าด้านล่างถ้าไม่หลุดก็อาจจะยัง sideway อยู่ในกรอบตรงนี้แหละแต่เราก็ ดัก sell ที่โซนนี้นะครับ sell หรือว่า short ที่โซนนี้วาง cut ที่แนวนี้นะครับ ประมาณนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเบรกโซนนี้ได้เนี่ย มันจะมีเป้านะครับด้านบนที่ผมทำไว้ก็คือ target ด้านบนก็คือมีโอกาสที่จะไปทดสอบ โซนด้านบนเลยเกิดวันนี้มันเกิดเบรกขึ้นไปเลยเนี่ยมันก็จะไปหาโซนนี้แหละ 39,000 ถึง 40,000 เหรียญตรงนี้นะครับถ้าราคาเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย มีโอกาสนะครับที่ราคาจะไปหาโซนด้านบน นะครับถามว่า follow ได้ไหม ก็ได้นะก็ถ้า follow เนี่ยก็ต้องลองคุมความเสี่ยงดีๆเพราะว่าจุดคัดมันไกลนะครับ มันไกล แต่ก็มองว่ามีโอกาสที่จะไปถึงโซนด้านบนนะถ้าเบรกนะรอบเนี้ย คิดว่าน่าจะไปหาโซนด้านบนนี่แหละ break high นี้นะครับ high เดิมตรงนี้ ก็จะไปหาโซนด้านบนได้ ประมาณนี้แผนการเทรดเพราะฉะนั้น รอดูตรงนี้ครับใกล้ถึงแล้ว ถ้าราคายังไม่ผ่าน จุด short จุด sell ของเราวันนี้ ประมาณนี้ถ้าเป็นมุมมองในส่วนของ สถานะคลื่นเนี่ย ภาพที่เราตามของ คลิปที่แล้วเนี่ย พอนี้จะเป็นการดีด rebound ของ time frame น่าจะ5หรือ15นาทีตรงนี้ครับ เพราะ ที่เราตามมุมมองของเราที่แล้วก็เรามองว่าชุดนี้น่าจะขึ้นเป็น correction อาจจะยังเป็นแค่ ABC นะก็คือมองว่าตรงนี้เป็น A และตรงนี้เดี๋ยวกำลังจะลงมาทำขา B นะครับ ซึ่งใน B ก็จะมี A มี B แล้วก็เดี๋ยวมีลงขา C นะครับเนี่ย เพื่อจบ B ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อย ดีด rebound ขา C ขึ้นไปหา target zone ด้านบนหรือว่าสูงกว่า ซึ่งถ้าเป็นมุมมองขาลงของเราก็คืออาจจะเป็นการขึ้นของขา X หรือการขึ้นของ wave 4เพื่อลงต่อ wave 5ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครจำแผนนึกภาพใหญ่ออกนะ ประมาณนี้ เราต้องเดี๋ยวลองมาดู indicator กันบ้างครับ ผมมองว่าชุดนี้น่าจะเล่น oversold ของ2ชั่วโมงก่อนก็คือ น่าจะลงมาถ้าไม่ผ่านโซนนี้แล้วก็ดีดลงมาเนี่ยทำสัญญาณ divergence ชุดเนี้ย แล้วค่อยดีดขึ้นหรือว่า sideway ต่ออะไรแบบนี้ครับ ชุดนี้น่าจะเล่นก็คือ1ชั่วโมง overbought ซึ่งตอนนี้ก็ overbought แล้ว ใกล้ถึงโซนที่เป็นแนว sell ของเราแล้ว ก็รอดูแท่งเทียนกลับตัวใน time frame เล็กก่อนก็ได้นะจะได้วาง cut ที่ใกล้ๆได้นะครับ อย่างน้อยราคาไม่ควรผ่านตรงนี้ก่อนนะผ่านตรงนี้ก็เสียทรงขาลงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็คือเกิดสัญญาณก็คือตัว Hidden Bull ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะ ส่วน 2 ชั่วโมงก็ที่ผมบอกว่าน่าจะเล่นภาพเมื่อสักครู่นี่แหละก็คือมองว่า ถ้า 1 ชั่วโมงขึ้นไป overbought ไม่ผ่าน high แล้วเดี๋ยวจะทิ้งตัวลงมาก็อาจจะทำให้ 2 ชั่วโมงเนี่ย เกิด divergence ได้แต่ชุดนี้ถ้าเกิดดีดแรงอย่างเงี้ยอาจจะลงมาไม่ถึงโซนสีเขียวก็ได้นะครับ อาจจะได้ target zone ก็ใกล้ๆ low เดิมนะ ก็ลองดูว่าคุ้มไหมนะครับ เพราะว่าชุดนี้มี divergence ของ time frame ที่ดีขึ้นไปนี่นะ time frame 5 นาที ก็เป็นตัว RSI ของ Time Frame 5 นาทีก้อนนี้เลย เนี่ยตอนนี้ถึงแนวต้านแรกแล้วเนี่ยใครจะ ดูแท่งเทียนกับตัวแนวนี้ก็อาจจะ มีอาการนะหรือว่าผมมองก็คือเลยมองว่าโซนนี้น่าสนใจ บวกกับเป้าใน Time Frame เล็ก เนี่ยโซนนี้น่าสนใจนะครับ ในการเล่นหน้า sell ก็วาง cut ที่ high นี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้มันอาจจะตื้นไปให้วางตรงนี้กว่าจะ safe กว่า ถ้าเบรก ชุดนี้ อาจจะเล่น2 ชั่วโมงก็ได้ แล้วก็ดึงให้4 ชั่วโมงลงมา oversold ทีหนึ่งก็คือ ภาพสลับกันนะก็คือ ชุดนี้ถ้าเกิดว่า2 ชั่วโมงขึ้นไป overbought เนี่ยเดี๋ยว4 ชั่วโมงก็น่าจะดีขึ้นด้วยแล้วก็อาจจะลงมา แบบนี้คิดว่าแบบนี้มากกว่า เหมือนตอนแรกที่เราคุยกันนะถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาณ indicator ก็คิดว่า น่าจะดึง1 ชั่วโมง overbought แล้วก็ดึงให้2 ชั่วโมงลงมาเป็นสัญญาณ bull div แบบนี้ ในการกลับตัวขึ้น ประมาณนี้ก็คือแผนของเราก็คือ ทวนรอบสุดท้ายนะก็คือเลยเราจะดัก sell หรือว่า short โซนแนวต้านตรงนี้นะครับ ที่ 37,886 ถึง 38,134 ตรงนี้นะครับแล้วก็วาง cut ที่ high นี้ลุ้นขายก็คือโซนนี้หรือว่าต่ำกว่า นะครับ risk reward ผมวัดให้ดูไปแล้วส่วนหน้า buy นะครับก็เกิดว่าราคาเกิด ย่อลงมาครับโซนเนี้ย ก็น่าสนใจในการ buy นะ ในการ buy หรือว่า long ขึ้นไปนะครับ ถ้ามาดูโซนนี้นะ จุด cut ของหน้า buy ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นรอบตัวนี้นะมองว่าจะ sideway เนี่ยก็คือวาง cut ที่ตรงนี้เลยโซนสีน้ำเงินตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้คือเลิกก่อน target ขายก็คือโซนด้านบนครับถ้าราคาลงมานะครับ เนี่ย คิดว่าเดี๋ยวตัวนี้น่าจะลงมาเล่นโซนนี้แหละแล้วก็ ขึ้นไปหาโซนด้านบนตัวนี้ก็ buy ขึ้นไปก่อนแล้วก็วาง cut ที่ตรงนี้นะครับเพราะถ้าหลุดตรงนี้มีโอกาสที่ราคามันจะลงไปเล่นใกล้ๆ low เดิมนะครับ ประมาณนี้ ส่วนหน้า sell ก็คือดูตรงนี้ sell หรือว่า short ประมาณนี้แล้วก็วาง cut ที่ตรงนี้ target ขายก็คือลุ้น ตรงนี้หรือว่าต่ำกว่า นะครับ ประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็น ไอเดียที่เป็นประโยชน์ในการเทรดนะครับส่วนมุมมองของ ตัวเว็บเนี่ยมองว่าชุดนี้ก็น่าจะเล่น 5 ขาน่าจะมีอีกสักขาหนึ่งในการลง ประมาณนี้แล้วกัน ก็ขอให้โชคดีในการเทรดครับ ขอบคุณครับ